สวัสดีครับนะ วันนี้ช่องนายช่างคิมนะครับนะ จะมาแชร์ประสบการณ์นะในการชำต้นกล้าอินทผลัมเนื้อเยื่อนะครับนะ ว่ามันจะมีดียังไงไม่ดียังไงนะครับนะ วันนี้วันที่สองนะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามนะครับจะมีสาระดีๆขึ้นให้ทางผู้ที่สนใจในการเลี้ยงชำอินทผลัมของเรานะครับ ได้เผยแพร่ได้แชร์ประสบการณ์กันนะครับนะ เรามันแพงนะครับเราก็ทำให้มันดีที่สุดสำหรับต้นกล้าของเรานะที่มีราคาแพงมากและก็น้อยนะครับนะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับนะกดไลค์ให้เป็นกำลังใจนายช่างด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับนะ มีสาระดีๆก็มาแบ่งปันกันนะ ในของคนที่รักอินทผลัมเหมือนกันกับนายช่างนะครับนะ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับว่าที่นายช่างนะครับ เลี้ยงต้นกล้า โดยใช้ขุยมะพร้าวนะครับ มันจะแตกต่างยังไงนะ กับ การเลี้ยงต้นกล้าอยู่ในถาดรองน้ำอย่างนี้นะ ถาดรองน้ำนะ นะครับ เดี๋ยวนายช่างพามาดูใกล้ๆนะให้ดูนะครับในการเลี้ยงในถาดนะครับถาดรองน้ำอย่างนี้นะ สำหรับต้นกล้าต้นเล็กนะครับของอิหร่านนะครับจะเล็กมากนะครับ เราจะเลี้ยงในนี้ในน้ำที่มีถาดรองน้ำนี่นะถาดน้ำนี่นะครับ นะถาดน้ำนี้เราจะใช้นะครับ ใช้ปุ๋ยนะครับนะ ปุ๋ยละลายช้าสูตรเสมอนะสิบสาม สิบสามนะครับ นะใส่เข้าไปหยิบมือหนึ่งนะครับเลี้ยงต้นกล้านะครับเดี๋ยวในช่างจะเปรียบเทียบให้เห็นว่ามันต่างยังไงนะนะ เรามาดูกันนะครับความต่างอายุเท่ากันในการชำนะครับ นายช่างทำมาประมาณสิบวันนะ สิบวันนะครับได้ไหมฮะ ต้นนี้ไม่มีรากออกมาเลยนะครับนะ การเลี้ยงชำแบบในจุ่มในน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยสูตรเสมอนะ อันนี้เป็นโคเนซี่อิหร่านนะครับนะ เห็นไหมฮะ อันนี้คือมันจะโตช้ามากถ้าเลี้ยงในน้ำจะมีปุ๋ยละลายช้าไว้นะ เราแช่อย่างนี้การเคลื่อนไหวก็แทบจะน้อยมากนะครับรากจะไม่โผล่ให้เห็นนะ แบบนี้คือเลี้ยงในน้ำนะ นายช่างทดลองให้เห็นนะครับอันนี้อันช่างเก็บก่อนนะ ต่อมานะครับเนี่ย นายช่างโดยใช้ขุยมะพร้าวนะ ขุยมะพร้าวนะครับนะเดี๋ยวต่อไปนายช่างจะมาเล่าถึงว่าขุยมะพร้าวมันมีข้อดีข้อเด่นยังไงนะ นายช่างเก็บไว้ก่อนนะครับ นะ นี่นะมาดูกันนะครับในถังนี้ที่นายช่างเลี้ยงแบบ ใช้ขุยมะพร้าวล่อนะครับ แต่ต้องรดน้ำให้ชุ่มปกติอยู่แล้วนะครับนะว่า มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวนายช่างมาถอดให้เห็นพร้อมๆกันเลยนะ นะ นะค่อยๆดึงออกมานะครับ นะฮะ นี่คือความต่างของมันนะครับนะ แต่ได้มะพร้าวมันต้องมีจุดเด่นนะครับขุยมะพร้าวมีจุดเด่นนะครับชำพร้อมกันเลี้ยงพร้อมกันนะเห็นไหมฮะ รากนะครับ นะ รากเยอะเลยนะครับรากออกมาเยอะเลยนะครับต้นเท่ากันนะนี้เป็นบาฮี ของอิหร่านนะครับต้นเล็กนิดเดียวนะครับพร้อมกันกับโคเนซี่เมื่อกี้นะครับแต่การเลี้ยงดูคนละแบบนะครับเดี๋ยวช่างกลับคืนไปก่อนนะ นะ ต่อมามาดูต้นที่สองนะครับที่เราชำนะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เสร็จว่าขุยมะพร้าวเนี่ย ต้องมีข้อเด่นข้อดีในตัวมันเองว่าทำไม ราก ถึงได้ออกมาเร็วมากนะครับ นะ การที่รากออกมาเร็วนี้ก็บ่งบอกถึงพืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็รากตัวนี้แหละมันจะทำให้ดูดซับอาหารปุ๋ยได้ดีได้เร็วขึ้นจะทำให้ต้นเราแข็งแรงและโตเร็วขึ้นนะครับนะ นะครับนะ นี่คือข้อเด่นนะครับของขุยมะพร้าวนะครับ เป็นวัสดุปลูกนะครับนะเดี๋ยวในช่างจะมาเล่าต่อว่า เราจะนำมาใช้ยังไงนะครับมันมีข้อดีข้อเสียนะครับ ขุยกับกาบมะพร้าวนะ โอเคนะครับนะ ก็อยากแนะนำลูกค้าที่นำต้นกล้าไปแล้วนะครับ เลี้ยงในน้ำจะช้านะครับ ถ้าเราเลี้ยงใน ในขุยมะพร้าวอย่างนี้หรือเราถอดแคปซูลเลี้ยงในกระถางเลยเนี่ยแต่การถอดต้องระมัดระวังนะครับนะมันเล็กมากนะครับถ้าเราเลี้ยงในขุยมะพร้าวอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้พืชเราอะเจริญเติบโตได้เร็วนะครับนะนี่ในช่างทำให้เห็นนะครับเดี๋ยวในช่างยังมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของขุยมะพร้าวมันมีอะไรบ้างวัสดุปลูกนะครับนะ คือที่ในช่างเลี้ยงไว้พร้อมกันเลยนะครับนะ พร้อมกันกับต้นที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับอันนี้ชำไว้วันที่หนึ่งนะครับนะ หนึ่งเดือนเก้านะ นี่โคเนซี่นะครับอันนี้ในช่างใช้ กาบมะพร้าวตาม อี พี เอ่อเก่าๆนะครับกลับไปตามดูได้นะครับนะ ว่าวิธีผสมยังไงบ้างมีอะไรบ้างนะครับนะ นี่คือที่นายช่างเลี้ยงไว้นะครับนะต้นโตสมบูรณ์แข็งแรงนะครับนะ นะ ส่วนอันนี้นะครับนะ หาเป็นฮัสวีนะครับนะ มันอยู่ในนี้ได้หนึ่งปีเลยนะ สามารถอยู่ในนี้ได้หนึ่งปีเลยนะครับต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะครับนะ อันนี้ให้ดูก่อนนะครับว่าในช่างเลี้ยงไว้นะครับ รากเนี่ยน่าจะไปไกลแล้วนะครับรากนะ นะ นะครับ นี่นะ ถ้าครบหนึ่งปีก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ถ้าครบหนึ่งปีจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะ คงหลายท่านคงเห็นแล้วนะครับนี่เลี้ยงหนึ่งปีนะ หลังจากนั้นเราก็ให้ปุ๋ยสูตร เสมอนะครับทุกเดือนอยู่แล้วนะครับให้น้ำ นะ นะ โอเคนะครับนี่ตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวนายช่างจะมาพูดต่อในเรื่องของวัสดุในการชำปลูกนะครับระหว่าง ขุยมะพร้าว พีทมอสโคโค่พีท มันต่างกันยังไงนะครับนะ แล้วนายช่างแนะนำอะไรนะครับลองดูนะครับ นะ นะ ว่า ระหว่างขุยมะพร้าวอย่างนี้นะ ขุยมะพร้าวอย่างนี้นะครับนะ การนำไปใช้ต้องระมัดระวังนะครับนะ ขุยมะพร้าวนะครับ คุณลักษณะของขุยมะพร้าวก็คือ มันจะมีสารแทนนินนะครับในขุยมะพร้าวเนี่ยนะสารแทนนินตัวนี้เวลานำไปใช้กับการเพาะชำปลูกพืชเลยเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดกรดเกลือนะครับนะ กรดเกลือตัวนี้แหละครับจะไปยับยั้งไป บล็อกการทำงานของระบบรากนะครับไม่ให้รากดูดซับ แร่ธาตุปุ๋ยเอาไปใช้งานได้นะ ก็จะทำให้ต้นพืชของเราเนี่ยเหลืองนะครับเหลืองนะ แต่ถ้าโชคดีนะครับ มันน้อยมันก็ไม่มีผลอะไรกับพืชของเรานะครับนะ นี่คือข้อเสียของมันนะระยะยาวนะครับไม่มีผลนะครับนะแต่ถ้าเราเลือก โชคดีที่วัสดุของเราหรือว่ากาบมะพร้าวของเราไม่มีสารแทนนินเยอะนะครับนะ นี่คือประโยชน์และโทษของมันนะครับนะ มาดูประโยชน์ของมันนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือขุยเนี่ย ถ้าเราไปสมกับดินปลูกนะ แต่นายช่างจะใช้สามส่วนนะดินปลูกแค่หนึ่งส่วนดินนี่ในที่นี้หมายถึงว่าเป็นดิน ดินใบก้ามปูเก่าเดี๋ยวนายช่างให้ดูเป็นดินใบก้ามเป็นดินใบก้ามปูเก่านะครับเน้นว่าเก่านะครับนะแค่ส่วนเดียวนะครับนะ ขุยมะพร้าวสามส่วนนะครับ อันนี้ไปซื้อมาเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับ แต่นายช่างซื้อซื้อเป็นกระสอบใหญ่ๆเป็นสิบกระสอบเลยนะครับอันนี้ขุยมะพร้าวละเอียดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรเลยนะอันนี้มันสวยดีนายช่างก็ซื้อมาให้เห็นว่าอันนี้ก็มีขายนะครับสี่สิบบาทนะครับสำหรับผู้ ชำน้อยนะถ้าชำเยอะแนะนำไปซื้อร้านเกษตรที่ขายกระสอบหนึ่งเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทถูกกว่านะครับกระสอบหนึ่งยี่สิบโลยี่สิบห้าโลนะ อันนี้สำหรับคนใช้น้อยซื้อต้นกล้าจากนายช่างไปต้นสองต้นเนี่ยซื้ออย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องซื้อเยอะนะครับนะ ขุยมะพร้าวละเอียดข้อดีของมันก็คือมันไปเติมเพื่อให้เกิดความร่วนซุยของดินนะครับในการชำต้นพืชนะ พอซูร่วนซุยเสร็จก็จะทำให้ อ่ามันดูดซับน้ำได้ดีนะ ดูดซับน้ำดูดซับความชื้นได้ดีนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะก็คือถ้ามีปุ๋ยละลายช้าละลายไปแล้วเนี่ย วัสดุขุยมะพร้าวตัวนี้จะดูดซับปุ๋ยไว้ไม่ให้มันละลายออกไป นะดูดซับไว้แล้วก็ให้รากพืชดูดไปใช้งานได้นะครับ นี่คือข้อดีของขุยมะพร้าวนะนะครับ นะแต่ก่อนนำไปใช้นะ นายช่างจะแนะนำว่าให้กำจัดสารแทนนินนะครับโดยการนะครับเนี่ยโดยการนำไปแช่น้ำ ทิ้งไว้สามวันสี่วันนะครับนะ แต่การแช่ไม่ต้องแกะออกนะมันเล็กมันจะหายไปในน้ำเราก็แช่ทั้งกระสอบนี่แหละครับ กดกดไปในน้ำแช่ในน้ำจนน้ำสีน้ำตาลไหลออกไปนะครับนี่คือสารแทนนินก็จะหลุดออกไปด้วย ทำให้มันเจือจางลงมานะครับสารแทนนินก็คือเป็นกรดของเกลือนะกรดเกลือมีความเค็มสูงนะครับนะ ความเค็มสูงนะแต่นายช่างมามองเรื่องของความเค็มนะความเค็มเนี่ยมันเหมาะสำหรับอินทผลัมช่วงที่ เขาเรียกอะไรช่วงที่จะแก่ นะ ช่วงที่เก็บผลนะไปโรยรอบๆบริเวณต้นอินทผลัมของเราที่ก่อนจะเก็บเกี่ยวสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันอย่างเงี้ยนะให้เกิดกรดเกลือนะพวกนี้กรดเกลือพวกนี้นายช่างว่ามันจะส่งผลกับความหวานของผลอินทผลัมได้หรือเปล่าไม่รู้นายช่างจะทดลองนะค่อยว่ากันถ้าได้ผลยังไงปีหน้าเดี๋ยวนายช่างก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะต่อนะ ก็คือการกำจัดสารแทนนินเนี่ยก็คือเอาไปแช่น้ำสองสามวันนะ ให้สารแทนนินหลุดร่วงออกไปให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับนะ สารแทนนินคือความเค็มตัวนี้จะเป็นกรดนั่นแหละครับนะพอเป็นกรดเราลดกรดได้ พี เอช นะที่เหมาะสมกับปลูกพืชประมาณ ห้าจุดห้า หรือ หกจุดห้า หรือ เจ็ด เนี่ยจะดีที่สุดนะ นะนี่คือมะพร้าวเราต้องมาปรับความเป็นกรดเป็นด่าง ล้างแทนนินออกนะครับถึงจะไปใช้ได้นะครับโอเคเนาะจบในเรื่องของมะพร้าวนะครับ โอเคนะครับอ่าเป็นมะพร้าวสับนะ มันเบาดีมันสวยดีนายช่างเลยซื้อมานะ เปลือกมะพร้าวสับเนี่ยก็จะมีสารตัวเดียวกันแต่มันหยาบกว่า สับมีสับละเอียดสับไม่ละเอียดนะแต่นี่คือสับละเอียด สับละเอียดตัวนี้ก็คือผสมกับวัสดุปลูกเกลือดินหนึ่งส่วนเนี่ยจะทำให้มันโปร่งนะ กาบกาบของมะพร้าวเนี่ยทำให้มันโปร่ง อากาศ สะดวกเดินเข้าไปทางสะดวกแล้วก็ทำให้รากพืชได้รับออกซิเจนเยอะก็ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับนี่คือขุยมะพร้าวนะ เออนี่คือขออภัยนี่คือกาบมะพร้าวสับนะครับ ก็ซื้อเป็นกระสอบเหมือนกันก็จะราคาถูกมันจะซื้อเยอะอันนี้ซื้อในห้างนะครับมันจะแพงหน่อยไฮโซหน่อยนะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับถ้าได้เห็นแล้วก็ จ่ายสปอนเซอร์ให้ด้วยนะครับ นะอย่าไปซีเรียสทำเกษตรก็ขำๆนะครับนะแต่ต้องมีหลักวิชาการนะครับนายช่างไม่ได้จบเกษตรนะครับแต่อาศัยว่าศึกษาแล้วก็ทดลองทำ แล้วก็หาความรู้นะครับความรู้นี่หาได้ตลอดนะครับศึกษาเดี๋ยวนี้เรามีโลกไซเบอร์นะโลก Google โลกอะไรต่างๆเราหาข้อมูลได้นะเดี๋ยวช่างมาเล่าสู่กันฟังบางท่านอาจจะไม่มีเวลาไปค้นหานะนายช่างมาสรุปให้ฟังนะครับเนาะนี่คือกาบมะพร้าวนะครับ มานะครับ เนี่ย พีทมอสนะครับ พีทมอสนะครับเป็นวัสดุปลูกที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับนะในช่างอยากมาเล่าให้ฟังครับว่า peat moss มันเป็นยังไงนะ peat peat ก็คือ มันก็ตรงตัวนะเป็นการทับถมซากพืชซากสัตว์เป็นพันๆปีนะ นะ มันก็จะมีพอทับถมกันนานก็จะเป็นซากพืชซากก็จะเป็นแร่ธาตุที่ปรับสมดุลนะเหมาะสำหรับไป เอ่อเป็นวัสดุชำต้นเมล็ดเล็ก เพาะชำต้นกล้าอ่อนๆอะไรพวกนี้นะจะมีผลดีนะครับนะ นี่คือ peat นะครับมอสล่ะ สองคำนี้รวมกันก็ peat moss นะคำว่ามอสก็คือเป็นวัชพืชที่เกิดขึ้นอยู่ในป่าสนนะครับนะ เขียวๆนุ่มๆนะพอเกิด อายุมันเกิดมาเสร็จแล้วมันก็พอถึงหิมะตกมันก็จะตายตัวลงมันจะตายลงไปแล้วก็จะทับถมกันนะทับถมกันนะครับเป็นเป็นพันปีหลายๆรอบทุกปีทุกปีนะ เขาก็เรียกว่า peat นั่นแหละครับพอมันตายเสร็จทับถมก็เรียกเป็น peat นะสองอย่างรวมกันก็เรียก peat moss นะครับนี่คือ peat moss นะ ประวัติของมันยาวนานนะครับของฝรั่งนะก็จะค้นพบที่เยอรมันนะเยอรมนีนะครับ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการนะครับ ว่าวิมาวิจัยวิเคราะห์ดูแล้วว่ามันเหมาะสำหรับที่จะเป็น วัสดุในการชำเลี้ยงต้นกล้านะครับนะมันมีธาตุอาหารที่ทับถมกันมานานแล้วก็มีความโปร่งความร่วนซุยนะครับนะแล้วก็ มันเหมาะ ที่จะเรื่องของอากาศนะครับอากาศโปร่งนะ เหมาะสำหรับทำการกล้าชำต้นพืชนะ นักวิทยาศาสตร์เองเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นในในในสิ่งที่มันกำเนิดของมันเนี่ยจะไม่มีต้นไม้ชนิดอื่นขึ้นเลยนะครับ ก็จะมีแค่มอสที่ขึ้นมาแล้วก็ป่าสนนะป่าสนเนี่ย โดยประวัติของมันทนความเป็นกรดสูงอันนี้เป็นกรดสูงนะครับตอนที่มันทับถมกันมันจะมีความเป็นกรดสูงนักวิทยาศาสตร์ได้การนำมานะเขามาดูเอ๊ะทำไมไม่ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยในในในส่วนของพีทมอสที่ที่ทับถมกันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีความเป็นกรดสูงเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์เลยนำมานะครับว่ามันมีสารอาหารเยอะมันมีนู่นมีนี่เยอะแหละแต่ทีนี้ว่าเขามาเอามาทำการปรับความเป็นกรดเป็นด่างนะนะ พอเราทำการการทำการปรับความเป็นกรดเป็นด่างของพีทมอสตัวนี้นะให้มันอยู่ในค่าที่ประมาณ เหมาะสม กับพืชนะครับนะ นะ ทำให้ พี เอช เป็นกลางก็คือประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ด นะ จะทำไปใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับวิธีทำวิธีนำไปใช้นะครับพวกนี้ ก็ ก็ไปศึกษาดูนะครับอันนี้มันแพงนะครับในในช่างก็ไม่แนะนำให้ไปซื้อหรอกเพราะว่าอันหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งกิโลเนี่ยมันตั้งแปดสิบบาทเก้าสิบบาทนะ ถุงห้ากิโลก็สองร้อยบาทต้องนำเข้ามานะครับเพราะงั้นนายช่างจะสนับสนุนหรือเชียร์ ขุยมะพร้าวของเราดีกว่านะครับขุยมะพร้าวของไทยเราเนี่ยครับนะ มันเป็นวัสดุหลังหลัง การเกษตรของพี่น้องชาวสวนนะที่หลังจากขูด มะพร้าวเสร็จก็จะนำเส้นใยไปทำ ที่นอนทำโซฟาที่ได้มาก็คือเป็นขุยขุยตัวนี้แหละแต่เราต้องนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ นำไปใช้ให้เป็นนะครับเรามาลดเรื่องของค่าแทนนินของมันแล้วก็นำไปใช้ได้นะครับนะ เนี่ยก็จะมีโรงงานหรือว่าบริษัทที่เขาพัฒนา นะอันนี้เป็นแบบบ้านๆก็คือเอาไปเราไปทำการปรับปรุงมาใช้ได้นะโดยการเอาไปแช่น้ำล้างน้ำ สามสี่ ครั้ง ให้สารแทนนินออกไปก็เอามาเป็นวัสดุปลูกได้วัสดุชำอินทผลัมของเราได้นะครับ ต่อนะครับ อันนี้คือ เมื่อกี้เป็นเป็นขุยมะพร้าวธรรมดานะครับเป็นขุยมะพร้าวสับธรรมดาเราต้องมาปรับปรุงใช้งานเองนะครับจนได้ค่าที่เราต้องการไม่มีอันตรายต่อพืชนะ อันนี้คือถ้าใครไม่มีเวลานะครับก็ไปซื้อได้นะครับอันนี้หนึ่งหนึ่งหรือสองกิโลนี้นะ นะ นะ อันนี้เป็น coco peat นะครับ coco คือมะพร้าวนั่นแหละครับ peat ก็คือ มาเขานำ ขุยมะพร้าวมาการปรับปรุงนะครับ peat เนี่ยคืออย่างที่ช่างบอกว่า peat มันก็คือ เป็นการทับถมซากพืชซากสัตว์ที่มีประโยชน์นะเป็นแร่ธาตุที่มีประโยชน์กับพืชนะอันนี้เขานำไปปรับปรุงนะครับปรับปรุงนะ นะแต่เป็นวัสดุที่ได้จากเกษตรกรไทยนะครับนะ นะไปปรับปรุงให้เหมาะสมนะครับค่า พี เอช อยู่ ห้าจุดห้า ถึง หก หรือใกล้เคียง เจ็ด นะครับ พืชก็จะนำไปใช้ได้นะครับอันนี้ถ้าใครใช้ไม่เยอะก็ไปซื้อได้นะครับนะไม่มีเวลาที่จะไปทำ กำจัดสารเทนนินออกนะ อันนี้ก็จะเหมาะกับพืชนะที่มีราคาแพงอย่างอินทผลัมเราในการเลี้ยงต้นกล้านะครับนะ นะครับนะนี้โคโค่พีชก็จะแพงหน่อยห้าสิบบาทนะครับนะถ้าสำหรับลูกค้าซื้อไป สองสาม ต้นแคปซูลเนี่ยก็เอาไปซื้อเอาไปชำได้นะครับนะดีกว่าเลี้ยงในน้ำอย่างที่ได้ช่างพูดมาตอนต้นนะ นะโคโค่พีชนะครับนะ นะ โอเคนะครับ ก็วันนี้นายช่างก็มาแนะนำนะครับวัสดุในการชำมันมีความแตกต่างกันยังไง นำไปใช้ยังไงนะ เดี๋ยวนายช่างพาไปดูนะครับนะ ในช่างก็จะมีต้นกล้าต้นพันธุ์เหมือนเดิมนะครับท้ายที่สุดนะต้นกล้าต้นพันธุ์โคเนซี่นะครับสั่งเข้ามานะครับนะตามเบอร์ไลน์นะเบอร์ไลน์เดี๋ยวนายช่างให้เบอร์ไลน์ไว้นะครับเบอร์ไลน์เดิมนะครับศูนย์ แปด สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด สี่นะครับ add ไลน์นายช่างมานะครับแล้วก็สอบถามมาเดี๋ยวช่างจะแจ้งไปนะครับว่ามีต้นไหม นะส่งได้เมื่อไหร่ยังไงนะครับนะถ้าไม่มีก็ต้องจองนะครับต้นพันธุ์เดี๋ยวนี้มันน้อยลงนะครับคนต้องการเยอะเนาะ ครับ นะ อันนี้เป็นบาฮีหนึ่งศูนย์สี่นะครับหนึ่งศูนย์สี่นะ บาฮี ยู เอ อี นะครับลูกเหลืองนะครับ สั่งจองได้นะครับสอบถามได้นะอันนี้จะนายช่างเตรียมจะส่งวันจันทร์นี้นะครับนะแพ็คหน้ารอแล้วแล้วก็จุ่มน้ำไว้ก่อนเลี้ยงให้มันมีความสดชื่นก่อนพอถึงใกล้วันเราก็มาสวมถุงพลาสติกนะครับเดี๋ยวนายช่างให้ขึ้นให้ดูวิธีการแพ็คในในช่างจะปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่มีผลกับต้นไม้ของเรานะครับเพราะว่ามันแพงนะครับนะ ก็ไม่ต้องปลูกกันเยอะนะครับถ้าใครยังไม่มีทุนก็ปลูก สองสาม ต้นไปก่อนนะครับเรียนรู้นะครับนะ ก็ค่อยด้วยดูไปนะครับนะ ต่อมาฟูเดลี่นะครับฟูเดลี่ยังมีส่งนะครับนะ สอบถามเข้ามานะครับนะ สนใจทักเข้ามาในไลน์แอดนะนายช่างจะให้ไว้นะครับโอเคนะครับนะเดี๋ยวนายช่างขอหยิบตัวอย่างขึ้นมาให้ดูหน่อยนะ นะ ตัวอย่างนะครับเนี่ย แลบแต่ละแลบในการใช้วัสดุเลี้ยงไม่เหมือนกันนะนายช่างสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น peat moss นะ ผสมกับเพอร์ไลท์นะ เพอร์ไลท์นี่คือเป็น หินภูเขาไฟนะครับ นำมาเผาก่อนถึงจะใช้ประโยชน์ได้นะเพอร์ไลท์ไม่มีแร่ธาตุนะ มีความสามารถคือเพิ่มความโปร่งให้กับ วัสดุในการชำเลี้ยงต้นกล้าเท่านั้นเองนะครับส่วน peat moss ก็คือพูดมาแล้วว่ามัน ประโยชน์ของมันก็คือมีแร่ธาตุอาหารสะสมไว้อยู่นะครับ ดูดซับความชื้นได้ดีนะครับนะ นี่คือเขาทำจากแลบเนสเซอรี่มานะครับขาวๆเนี่ยนายช่างว่าเป็นเพอร์ไลท์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะเป็น peat moss อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ก็อาจจะมีปุ๋ยบ้างนะครับนะ โอเคนะครับ ติดต่อสอบถามต้นกล้าต้นพันธุ์เข้ามาตามไลน์นะครับเบอร์ไลน์นี้นะนะ มีปัญหาเรื่องการเลี้ยงชำนะครับ ก็สามารถติดต่อนายช่างได้เลยนะครับสอบถามได้นะครับนะ ก็ไปดูใน อี พี เก่าๆ อี พี เก้า นายช่างจะไม่ผิดนะการทำกระถางนะ นะครับเจาะรูนะครับนะกลับไปดู อี พี เก่าๆนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามนะครับจะมีสาระดีๆขึ้นให้ทางผู้ที่สนใจในการเลี้ยงชำอินทผลัมของเรานะครับ ได้เผยแพร่ได้แชร์ประสบการณ์กันนะครับนะ เรามันแพงนะครับเราก็ทำให้มันดีที่สุดสำหรับต้นกล้าของเรานะที่มีราคาแพงมากและก็น้อยนะครับนะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับนะกดไลค์ให้เป็นกำลังใจนายช่างด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับนะ มีสาระดีๆก็มาแบ่งปันกันนะ ในของคนที่รักอินทผลัมเหมือนกันกับนายช่างนะครับนะ ก็นายช่างก็มีเยอะแยะเลยนะครับต้นกล้านะ ต้นกล้านะครับนะ พวกนี้นะครับ โอเคนะครับนะ ก็อีกประเด็นหนึ่งนายช่างลืมไปนะครับนะ ที่ต้องใช้นะครับ ก็คือ หลังจากที่เรา เตรียมวัสดุและการปลูกเนี่ยกลับไปดูในคลิปเก่าๆนายช่างจะใช้ปุ๋ย ละลายช้าสูตร สิบสาม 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 นะสูตรเสมอนะครับเพราะว่ามะพร้าวเองมันไม่มีแร่ธาตุอะไรเราต้องให้แร่ธาตุให้สารอาหารกับพืชของเรานะครับรากออกมาต้องมีที่ดูดได้นะครับตัวนี้นะ นะ สำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นแร่ธาตุภูเขาไฟเขาเรียกว่าเป็น ภูไม้หรือไม่โดโลไมต์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีแร่ธาตุด้วยปรับความเป็นกรดเป็นด่างของขุยมะพร้าวของเราด้วยนะครับใส่สัก บางทีเราไปล้างออกแล้วเนี่ยมันอาจจะ ไม่ไม่ออกร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็มีตกค้างอยู่บ้างนะครับ ก็ใช้ตัวนี้แหละครับ มีก็ใช้ไม่มีไม่เป็นไรนะ นะก็มีก็ใช้ไปมันก็จะมีประโยชน์ในการปรับความเป็นกรดเป็นด่างนะให้อยู่ในสภาพความเป็นกลางนะครับ ที่เหมาะสมก็คือ ห้าจุดห้า ไปถึง เจ็ด นะ นะครับนะถ้าต่ำกว่า สี่ อย่างเงี้ยก็จะความเค็มความเปรี้ยวมีสูงนะครับ ไม่เหมาะกับพืชนะครับท้ายนี้นะครับ นายช่างฝากต้นกล้าต้นพันธุ์นะครับ สนใจแบ่งปันกันไปนะครับนะ มีไม่เยอะนะครับ มีโคเนซี่ มีบาฮีนะครับหนึ่งศูนย์สี่ มีเอ่อฟูไดรี่นะครับนะ โอเคขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ มีสาระดีๆ ในการชำในการเลี้ยง นายช่างจะมาอัปเดตให้นะครับ สำหรับใครที่สนใจต้นกล้าสาบาฮีแดงดาฮานนะครับ ก็รอนะครับ รอก่อนนะครับ ถ้านายช่างมีนายช่างก็จะมาแบ่งปันนะครับ มันแพงนะครับ ไม่ต้องซื้อเยอะนะครับ ซื้อคนละต้นสองต้นไปให้มีนะครับนะ ลองปลูกกันก่อนนะครับนะ ก็ปลูกยังไงก็ได้นะครับนะ ได้เงินอยู่แล้วนะครับ ปลูกอินทผลัมนะ จะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับ demand กับ supply ความต้องการของคนผู้บริโภคนะ แต่ผมว่ามันเป็นผลผลิตที่ปลูกแล้วมันแพงกว่าอื่นๆนะก็น่าจะโอเคอยู่ ห้า ปี สิบ ปี เราไม่ต้องปลูกเยอะนะครับ ปลูกลองดูก่อนนะครับ ปลูกรอบบ้านริมบ้านนะ เหมือนนายช่างทำให้เห็น นายช่างก็ทำหลายเป็นไร่ก็มี ปลูกริมบ้านก็มีนะครับนะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและกดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ